สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาเที่ยว ที่วัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ นี่ครับ วันนี้จะพาทุกคนมากราบ แม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมนะครับ แล้ววันนี้ก็ จะมีการ นี่ครับ จองวัตถุมงคลรุ่นใหม่ของวัดอาวุธวสิกตารามนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกัน แล้วก็ไปกับ แม่บุญเรือนโตบุญเติมกันนะครับ ด้านในนี่ครับ ครับเข้ามาด้านในแล้วครับนี่ครับ วัตถุมงคลรุ่นใหม่
ด้านนี้จ้าทางออกด้านนี้ได้เลย เลี้ยวขวามือทางออกได้เลยนะจ๊ะเลี้ยวขวามือทางออกได้เลย
นี่ครับ วันนี้ครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็น ศาลาแม่บุญเรือนครับ วันนี้คนเยอะแยะเลยครับทุกคน
อันนี้ทางออกนะคะออกขวามือทางออกได้เลยจ้า
นะครับ รถเนืองแน่นเลยครับแน่นเลยครับศาลาด้านบนก็แน่นนะครับ
เดินหน้าถอยหลังนะคะชิดด้านหลังไปเลยค่ะ
นี่ครับ
นะคะ
สถานีนี่ครับ สถานที่จองวัตถุมงคลด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยว พาทุกคนเข้าไป กับ แม่บุญเรือนก่อนนะครับ บนศาลา ไปกันครับ ครับเข้ามาด้านในกันแล้วนะครับ นี่ครับ
มาด้านในได้เลยนะจ๊ะ ด้านนอกยังไม่มีใคร
ครับ คนเริ่มจางแล้ว นะครับ จุดแรกเลยจุดที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ จุดที่หนึ่ง ถอดรองเท้าก่อนนะครับ จุดที่หนึ่ง
ก่อนนะจ๊ะที่วนจอดก่อน
พระพุทธ
นะคะ
โธคลัง
ข้างหลังติดยาวเหยียด
พระพุทธอริยทรัพย์ นี่ครับ จุดที่หนึ่งนะครับ มาไหว้ขอพรกันตรงนี้ได้เลย
เอาว่องไวค่ะวิ่งว่องไวได้เลย
เราก็เดินขึ้นมาด้านบนกันครับ ด้านบน มีคนเยอะแยะนะครับ ครับ โอ้ ด้านในครับ นี่เลยครับ ศาลาแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับ นี่ครับ วันนี้คนต่อคิวกัน มากราบขอพร นี่ครับ เยอะแยะเลยครับทุกคน นี่ครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีวัตถุมงคลนะครับ โอ้เนืองแน่นเลยครับทุกคน เนืองแน่นมากเลย โอ้นี่ครับอ่าตรงนี้ก่อนเลยก็ได้ครับหนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยบาทก็คือเป็นโปสเตอร์ครับรูปนี่ครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทครับ รูปโปสเตอร์ของแม่บุญเรือนนะครับนี่ครับนี่หนึ่งร้อยบาท อันนี้เท่าไหร่เนาะอันนี้ก็มีแต่ไม่ได้ติดราคาครับทุกคน ก็เลยไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่นะครับนี่รูปภาพเป็นล็อกเก็ตเป็นรูปภาพครับตั้ง นี่ครับเป็นแบบตั้งครับห้าสิบเก้าบาท นี่รูปใหญ่ขึ้นมาเป็นเก้าสิบเก้าบาทครับเก้าสิบเก้าบาทนี่ครับ แบบตั้งเลยนะครับ เป็นกรอบพลาสติก โอ้เอาไว้ตั้งไว้บูชาได้เลยครับเก้าสิบเก้าบาทอันนี้สองพันโอ้หนึ่งหมื่นครับ หินศิลาน้ำโอ้นี่สี่พันครับ เป็นล็อกเก็ต
ใส่ถุงรวมกันเดี๋ยวมันจะหล่นหาย
หนึ่งร้อยครับนี่ครับหนึ่งร้อยครับรูปภาพอันนี้หนึ่งพันครับนี่ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทเป็นสติกเกอร์เป็นถุงครับนี่ห้าร้อยครับห้าร้อยนี่ยี่สิบบาทครับนี่ยี่สิบบาทอันนี้หนึ่งพันครับหนึ่งพันอันนี้ก็ยี่สิบบาทครับนะครับห้าร้อยครับห้าร้อยนี่เลยครับเป็นสติกเกอร์นะครับกลมๆมันตรงนู้นนะครับนี่ครับ วันนี้คนเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวเราไปชม วัตถุมงคลที่เปิดจองรุ่นใหม่กันนะครับ อยู่ด้านล่างครับ นะครับทุกคนครับนี่ก็มาถึง สถานที่จองวัตถุมงคลนะครับรุ่นใหม่ ของทางวัดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะมี รุ่นไหนที่ยังมีอยู่เพราะว่าเขาเปิดจองกันแล้ววันนี้ โอ้นี่ครับ เหรียญย้อนยุคคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมครับ รุ่น ห้ารอบ รุ่นห้ารอบหกสิบปี รายการเหรียญครับนี่คือรายการเหรียญ
เหมือนแกจะไปเสียที่บ้านโยมลูก้ศิษย์
โอ
แล้วเวลาที่แกเสียนาฬิกาหยุดไม่เดินต่อ
นี่ครับ
เออ
นี่ครับรายการเหรียญ นี่คือรายการเหรียญนะครับแล้วก็ราคาบูชาก็นี่ครับ
เจมส์อย่าบังเจมส์อย่าบัง
โอ้ไม่เป็นไรครับ <laughs> และก็อันนี้ครับนี่ครับ รายการเหรียญนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในว่าจะมีหรือเปล่า
แต่วันนี้มีรูปแจกอ่าใส่ใส่ตู้ทำบุญมารับรูปนี้ก่อน้หนึ่งรูปเลยใครทำบุญกระตังใส่ตู้นะเป็นหล่อคุณแม่นะครับทับกับขนาดองค์จริงไว้บนพระอุโบสถ
โอ อืม อ๋อนี่ครับนี่ครับ
ใส่เงินตู้นี้แล้วมารับรูปนี้หนึ่งรูปฟรีอ่าอันนี้จะเป็น
นี่ครับโอ้
คำอธิษฐานของคุณแม่เวลาเราไหว้กล้วยไหว้อะไรก็ตามเราต้องกล่าวคำนี้นะ
นี่เหรียญที่เหรียญเหรียญที่มาจองกันนะครับวันนี้นะครับ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ให้ไปให้แม่อธิษฐาน
นี่ครับนี่ราคานี่ครับ
เป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้กินเอาไว้ทาน
ราคาตามนี้เลยนะครับตามป้ายอุ้ย
เวลาเราไม่เจ็บไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเวลาเจ็บเวลาจนนึกถึงคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมเข้าไว้นะครับผมอ่ะ
ตรงนี้ เต็มหมดแล้วครับทุกคนนี่
นะครับรับหนึ่งลูกอ่ะมาใส่เลยมาใส่ตู้เลย
นี่ครับ
จ๋า ได้ไม่เป็นไร
นี่ครับ
จ้าอ่ะอ่ะใส่ตู้ใส่ตู้เลยนะครับผมมาใส่ตู้อ่ะมาสองลูกอ่ะไม่เป็นไร
นี่คือเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับที่ทางวัดได้ จัด เอามาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วก็
นะอ่ะใส่ตู้นี้เลยนะ
จองแล้วครับ
เรามาร่วมสร้างสาระไอ้
ราคาก็
รูปหล่อคุณแม่ด้วยกันนะครับใส่ตู้เลยมาหนึ่ง
ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ
นี้
เป็นเหรียญ รุ่นใหม่นะครับ
อันนี้คือแยกแยกแยกกันไหน อันนี้
โอ้อันนี้ อันนี้เต็มแล้วนะครับเนี่ยนี่ป้ายบอกว่าเต็มแล้วที่จองนะครับจองเต็มแล้ว
อ่ะเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
โอ้อันนี้ก็เต็มแล้วนะครับทุกคนโอ้โห นี่ครับเต็มหมดเลย
อันนี้
โซนนี้ก็เต็มแล้วนะครับเนี่ย
อันนี้ห้า
นี่แหละครับเหรียญ รุ่นใหม่นะครับ
ห้า
นะครับ
ห้าห้าห้า ห้า
พระพุทโธคลัง ครับถ่ายเก็บบรรยากาศภายใน
ตลาด อ่ะตลาดอยู่นี่
ครับ
จำนวน หยอดแล้วเอาไปสิหยอดแล้วเอาไปเลย ไม่ต้องรอช้า อันนี้เป็นรูปแข็งนะหายากนะ แล้วข้างหลังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถิติแต่ว่าเราไม่แจกให้สถิติแต่วันนี้เราแจกคำอธิษฐาน
ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่า วัตถุมงคลก็จะมีไม่ค่อยเยอะครับ จะมีแต่รุ่นใหม่ๆนะครับ
เวลาเราไหว้แม่เราจะได้ไหว้ถูกวิธี
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
มาไหว้แม่ต้องทำตัวมาเป็นผู้